เอาหน่อยเร็วเอาหน่อยเร็วถ้ารอบนี้แตกสวยๆนะเดี๋ยวบังต้องขอตัวลาแล้วโอเคครับผมแตกมา3,600เป็นไงล่ะได้เรื่องไหมล่ะของจริง โย่สวัสดีวัยรุ่นเมกาวัยรุ่นดูไบวัยรุ่นเจ้าทายที่หัวใจเกเรทุกคนด้วยนะจ๊ะฝากกระแทกไลค์ subscribe กดกระดิ่งกองแกงกองแกงให้ช่องบังด้วยนะวันนี้บังก็อยู่กับเกมนักวิชาการขี้หลี ไปกันเลยวัยรุ่นเดี๋ยวมาดูอัตราการจ่ายของเกมมันก่อนเลยนะอัตราการจ่ายก็จะมีตามนี้เลยนะ scatter ต้องเข้า3ตัวนะสำหรับเกมนี้ไม่มีการซื้อ feature นะเกมนี้ต้องหากันเอาเองนะวันนี้บังก็พกทุนมาที่ 1,000 นะวัยรุ่นนะเดี๋ยวเริ่มกันที่ bet ยี่กันเลยเปิด auto ไปเลยวันนี้มาเอาหน่อยเว้ย bet auto ไปเลยนะขอหน่อยเหอะ auto เนี่ย auto ขอสวยๆหน่อยนะวันนี้นะถ้า auto ไม่ดีก็เดี๋ยวกดเองให้ดูเลยนะ แต่ตอนนี้ก็เปิด auto ไปก่อนละกันเพราะว่า auto กำลังดีนะเข้าเกมไหนเปิด auto ก็ดีทุกเกมนะวันนี้นะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะสงสัยโชคจะเข้าข้างนะ วันนี้อะไรก็ดีไปหมดนะเฮงจริงๆนะวันนี้นะ ไปกันต่อเลยวัยรุ่นนะมาดูบังกันเลยนะวันนี้บังจะบวกเท่าไหร่ดีนะเอาเซ ขอให้บังได้เกิดได้เฉิดได้ฉายกันหน่อยนะ วันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเข้า scatter ไปแล้วดูสิโอ้โหไม่ตื่นเต้นเลยนะเข้า scatter ทั้งทีนะโอ้โห เข้า scatter ทั้งทีก็จริงอ่ะแต่ดูว่ามันจะแตกให้บังหรือเปล่าถ้ามันแตกให้บังโอ้โหเราก็ค่อยดีใจนะเพราะว่าบางทีเข้า scatter ให้บังนะโอ้โหไม่แตกให้บังเลยนะโอ้โห ไหลนอกยังดีกว่าอีกนะบังว่านะมาดูกันนะเกมนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแตกให้บังหรือเปล่านะเข้า scatter แล้วนะโอ้โห ดูสิดูมันทำกับบังสิดูมันทำกับบังนะโอ้โหไม่ไหวนะแบบนี้มาให้หน่อยสิแตกแค่นี้ยังหรอ bet ยี่แตกแค่นี้หรอนี่ไงมาให้หน่อยรางวัลก้อนโตสุดท้ายครับผม 2,000 นะโอ้โหอย่างเงี้ยให้มันน่าดีใจหน่อยโอ้โหให้มันแบบตื่นเต้นหน่อยสิโอ้โหตื่นเต้นอย่างนี้ก็ขึ้น bet กันเลยนะจะได้ตื่นเต้นกันนะวัยรุ่นนะมาดูเลยแตกมาให้บัง 2,300 เราก็ต้องขึ้น bet กันเลยนะ bet 60พอนะโอ้โห เพราะว่าทุนก็ยังมีไม่เท่าไหร่เลยนะกำไรบวกมายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยนะแต่เราก็ใส่สุดอยู่แล้ว bet 60ไปเลยนะ bet 100มันจะเยอะเกินไปนะเอ้า bet 60ขึ้นแล้วจะมาเลยเหรอ scatter ใจเย็นๆบังว่าใจเย็นๆก่อนโอ้โห ว่าไงมาไหมอีกตัวเดียวโอ้โหนึกว่าจะมาให้บังเลยนะไม่เป็นไรไหลนอกไปกันก่อนก็ได้นะวัยรุ่นนะไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อนนะมาดูกันนะว่าจะแตกหรือเปล่า bet 60มาหรือเปล่าไหลนอกสวยๆหน่อยมาดูไหลนอกให้บังหน่อยเร็วโอเคครับผมมาหน่อยครับผม ดูดิดูมันทำกับบังซี่มาแล้วไงมันมาแล้วไง เอาหน่อย วายสวยๆนะเกมนี้วายสวยๆเกมนี้ไม่มีจ่ายคูณเลยเหรอเนี่ยเพิ่งสังเกตนะตัวคูณไม่มีเลยเหรอโอ้โหไม่เป็นไรตัวคูณไม่มีก็ถือว่ายังจ่ายดีอยู่เอาไปกันต่อไม่รอช้าแล้วชักช้าอยู่ใหญ่ไม่กล้าก็ไม่เกิดแล้ววันนี้มาเอาหน่อยเร็วมาหน่อยเซ่สวยงามวายมาสวยๆอย่างนี้ โอ้โหดูสิดูสิวันนี้บวกมาที่ 4,000 เข้าไปแล้วนะขึ้นมาแล้วนะโอ้โหใจเย็นๆนะวันนี้เอาหน่อยบวกสักเท่าไหร่ดีเอาสักหมื่นไหมสักหมื่นดีไหมล่ะ ว่ากันไปว่ากันไปจัดปุยลุยไปไปเอาหน่อยครับผมเอาหน่อยครับผมดู scatter รอบนี้ต้องมาให้แล้วล่ะจอดครับผมโอ้โห มาจริงๆนะ จะเลยไปอย่างเดียวเลยไม่ได้นะต้องจอดให้บังบ้างนะมาดูกันนะ บังเลือกอะไรไปก็ดูกันเอาเองนะไปรุ่นนะมาดูอย่างเดียวว่าจะแตกให้บังหรือเปล่านะมาสิผมมาดูเลยนะ bet 60นะตอนนี้ bet 60นะขอสวยๆหน่อยขอสวยๆหน่อยเอาหน่อยเร็วๆแตกให้บังหน่อยเร็ว ว่าปุยลุยไปนะมาดูกันนะวัยรุ่นนะใจเย็นๆนะยังไม่แตกให้บังเลยโอเคมาแล้วมันมาแล้ว เอาให้หน่อยขอสวยๆหน่อยเร็วอีก10หมุนน่ะโหหมุนเหลืออีกตั้งเยอะกลัวที่ไหนแล้วไม่กลัวอยู่แล้วนะหมุนเหลือเยอะอ่ะ เล่นแบบสบายๆชิวๆวันนี้ ชิวๆสิครับผมเพราะว่าขึ้นมาที่ 4,000 แล้วนะ รออะไรล่ะครับผมบวกมาขนาดนี้แล้วเราเล่นแบบอยู่ตัวแล้วนะครับผมเขาเรียกว่าอยู่ในทรงนะแบบนี้นะทรงอะไรไม่รู้นะผมบวกขึ้นไปก่อนแล้วกันนะใจเย็นๆนะบวกแค่นี้อย่าเพิ่งดีใจนะอะไรจะเกิดขึ้นได้มันก็เกิดได้นะผม ไปต่อไปต่อเร็วไปต่อเร็วโอ้โห bet 60แตกยังไม่ถึงพันเลยโหเหลือจะเชื่อบ้าไปแล้วโอ้โหเพิ่งมาขึ้นพันให้เนี่ยเพิ่งมาขึ้นพันให้ตอนสุดท้ายบ้าไปแล้ว bet 60แตก1,500เหลือจะเชื่อโอ้โหก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็ดีกว่ามันไม่แตกให้เรานะ ไปกันต่อเอาไงเข้าสองตาติดไปเลยไปเข้าติดไปเลยไปมาเลยไปเข้าไปเลยอีกทีนึงไปโอ้โหนึกว่าจะมาให้บังนะไม่เป็นไรไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวไหลนอกก็ไปก่อนก็ได้อย่าเพิ่งรีบขึ้น bet กันเลยดีกว่า bet 60ไม่ไหวแล้วขึ้น bet 80เลยเผื่อมันจะเข้า scatter ให้เราเลยนะมาดูเลยนะเป็นไล่ bet เลยนะ นี่มัน step ไล่ bet เลยนี่หว่าไล่ bet หา scatter เหรอไล่ bet หา scatter สิครับรออะไรเราไปรุ่นโอ้โห มาดูกันสิ ขอสวยๆขอวายเต็มหน้ากระดานได้ยิ่งดีนะ bet 80เนี่ยเอาหน่อยนะโอ้โห bet 80แตกสัก 6,000 7,000กำลังสวยนะโอ้โหเยอะไปนะขอเยอะไปนะโลภไปแล้วนะโลภไปแล้วนะมาดูกันหน่อยแล้ว bet 80จะเป็นยังไง scatter โอเคได้ลุ้นหลายแถวหน่อยอย่างนี้ว่าไปไง เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วช็อตนี้เข้าไปแล้ว3ตัวอย่างนี้ก็สวยงามสิครับรออะไรล่ะตามสูตรเลยนะมาดูกันนะตามสูตรไม่ได้นะตามสูตรคือมันไม่จ่ายให้เรานะต้องผิดสูตรกันบ้างนะโอ้โหหมุนให้แค่นี้อย่างเนี้ยทำไมหมุนมันจ่ายน้อยมากเลยนะโอ้โห bet 80นะมาดูนะว่าจะแตกให้บังเท่าไหร่เอาหน่อยเร็วเอาหน่อยเร็วถ้ารอบนี้แตกสวยๆนะเดี๋ยวบังต้องขอตัวลาแล้วโอเคครับผมแตกมา3,600เป็นไงล่ะได้เรื่องไหมล่ะของจริงโอ้โหไม่ได้โม้นะครับโอ้โห เจอดอกเดียวมาทีรู้เรื่องเลยมาอีกสักดอกมาสวยๆหน่อย ย้ำไปดอกสุดท้ายมาอีกสัก 2-3 พันไปเร็วๆโอ้โห นึกว่าจะมาสวยๆนะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็จ่ายมาให้บัง 4,472 นะโอเควันนี้ 9,241 ได้เรื่องอยู่นะโอเคค่ะ800ถึง 10,000 ก็ไม่เป็นไรค่ะนิดๆหน่อยๆวันนี้บังว่าก็พอแค่นี้ดีกว่านะสำหรับใครที่ชอบคลิปบังก็ฝากกระแทกไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกองแกงกองแกงให้ช่องบังด้วยนะวันนี้บังอู่พาเพลินก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า